ครับผมวันนี้ผมมาแนะนำการออมนะครับในรูปแบบของประกันชีวิตนะครับคล้ายกับการฝากประจำนะครับข้อดีข้อแรกของอันนี้นะครับก็คือไม่ต้องตรวจสุขภาพนะครับสังเกตนะครับผมเอาตัวอย่างนะครับที่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับที่อายุเจ็ดสิบปีเลยนะครับอายุสูงสุดที่สามารถทำได้นะครับผมอันนี้นะครับออมนะครับ ตัวเลขนะครับเหมือนเดิมนะครับสามารถปรับเปลี่ยนเป็นอัตราส่วนได้นะครับผมตัวเลขนะครับออมนะครับปีละ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมเป็นระยะเวลาหกปีนะครับอ่ะเรามาดูผลประโยชน์กันเลยแล้วกันนะครับว่าได้ว่าได้อะไรบ้างนะครับ หกปีแรกนะครับก็คือได้เงินคืนครับทุกปีครับปีละ หกหมื่น บาทนะครับผมเป็นระยะเวลาหกปีนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับหยุดหยุดส่งแล้วนะครับผมรับเงินคืนอย่างเดียวเลยครับปีละแสนสองนะครับตั้งแต่ปีที่หนึ่งปีที่เจ็ดถึงปีที่สิบสี่นะครับผมอีกเจ็ดปีนะครับผมแล้วก็ปีที่สิบห้าครับครบครบสัญญานะครับก็รับเงินอีกนะครับหกล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับสีเหลืองนะครับผมทางด้านขวานะครับอ่าเรามารวมยอดเงินกันแล้วกันนะครับยอดเงินสีสีเขียวนะครับปีละ หกหมื่น บาทนะครับเป็นเงินนะครับ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับผมส่วนสีแดงนะครับปีละแสนสองนะครับปีที่เจ็ดถึงปีที่สิบสี่นะครับเป็นเงินนะครับ เก้าแสนหกหมื่น บาทนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับรับตอนครบสัญญาสัญญานะครับ หกล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับรวมเงินทั้งหมดนะครับ เจ็ดล้านสี่แสนสี่หมื่น บาทนะครับผมในการออมครั้งนี้นะครับผมส่งแค่หกปีสัญญาสิบห้าปีนะครับอ่าคำถามยอดฮิตนะครับคำถามต่อมานะครับอ้าวแล้วผลตอบแทนล่ะถ้าคิดเป็นเทียบอัตราดอกเบี้ยล่ะครับคิดเป็นผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับผมใส่โปรแกรม ไอ อาร์ อาร์ Calculator มาให้ดูนะครับผมคุณสามารถ capture หน้าจอไปดูได้เลยนะครับก็ ไอ อาร์ อาร์ Calculator นะครับบอกตัวเลขมาว่าคือ ไอ อาร์ อาร์ คือเท่ากับ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับถ้าเทียบเป็นดอกเบี้ยธนาคารนะครับก็ต้องมาหารด้วย ศูนย์จุดแปดห้า นะครับเท่ากับ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับ ผมบอกก่อนนะครับผลตอบแทนตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เร้าใจขนาดว่าต้องวู่วามถึงขนาดทำนะครับแต่เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อเพื่อรักษาดอกเบี้ยให้ได้ตลอดนะครับผมตรงนี้นะนะครับอ่ะเรามาดูวัตถุประสงค์การออมมาแล้วกันนะครับ อ่ะอย่างที่บอกนะครับเก็บเพื่อความปลอดภัยนะครับจากสภาวะผันผวนของตลาดนะครับเช่นตอนนี้ดอกเบี้ยอย่างนี้อย่างที่ทราบนะครับอ่า ศูนย์จุดห้า แล้วนะครับผมหรือว่าบางช่วงบางอันก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถูกไหมครับมันอาจจะมีการแกว่งขึ้นแกว่งลงและส่วนใหญ่แนวโน้มเนี่ยมันจะลงแล้วด้วยซ้ำนะครับผมอย่างน้อยเรา ฟิกดอกเบี้ยนี้ไว้นะครับ สองจุดสามห้า นะครับจนถึง สิบห้า ปีนะครับผมปลอดภัยแล้วก็ส่วนใหญ่เงินคืนเหล่านี้เนี่ยก็เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเช่นเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับในบ้านนะครับ วัตถุประสงค์ที่สองครับก็คือลดหย่อนภาษีครับเพื่อเน้นผลตอบแทนอย่างเดียวนะครับบางคนที่เขาทำตรงนี้เนี่ยเขาไม่เน้นว่าต้องเสียชีวิตต้องให้พ่อแม่ให้ใครอย่างนี้ครับอันนี้เน้นดอกเบี้ยอย่างเดียวเลยนะครับผมอ่า วัตถุประสงค์ที่สามนะครับอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ส่วนตัวของผมนะครับเคยไหมครับบางคนอาจจะยังอาจจะยังอายุน้อยอยู่นะครับผมอายุสี่สิบกว่าแล้วนะครับก็คุณพ่อคุณแม่จะถามว่าอ้าวเอาเงินไปทำอะไรดีไปยังไงดีให้ผลตอบแทนเยอะขึ้นนะครับแน่นอนครับเรารู้ว่าผลตอบแทนในหุ้นมันอาจจะดีกว่าแต่มันก็มีการผันผวนถูกไหมครับเราไม่อยากให้เงินต้นของท่านหายนะครับผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งเลยนะครับผม วัตถุประสงค์สุดท้ายครับก็คือเป็นการวางแผนมรดกครับเคยไหมครับบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่าการทำพินัยกรรมเนี่ยมันต้องใช้มีพยานต้องมีนู่นมีนั่นนะครับผมแต่กรมธรรม์ประกันชีวิตนะครับแค่คุณเซ็นผู้รับประโยชน์แล้วนะครับผมและผู้รับประโยชน์ตรงนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเช่นทำไปแล้วสามปีบอกว่าให้ลูกชายคนที่หนึ่งนะครับเกิดลูกชายคนที่หนึ่งเกิดไปแต่งงานแล้วเกิดไม่มาดูแลเรานะครับเราบอกว่าปีที่สี่เราขอเป็นลูกสาวคนที่สองก็ได้นะครับผมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแต่พินัยกรรมนะครับจะยุ่งยากกว่านะครับผมอันนี้จะง่ายกว่าแล้วถ้าเกิดว่าโชคร้ายมีการเสียชีวิตนะครับออกเอ่อเขาเรียกไงกรมธรรม์เอ่อเช็คออกมาครับพินัยกรรมเนี่ยถ้าเป็นกรมธรรม์ประกันชีวิตเนี่ยออกมาได้ภายในไม่เกินหนึ่งวันเลยนะครับก็สามารถตีเช็คออกมาให้กับผู้รับประโยชน์ได้แล้วนะครับสะดวกรวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับผมสุดท้ายนะครับการออมตรงนี้นะครับเหมือนการฝากประจำนะครับเป็นการคงดอกเบี้ยไว้นะครับให้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ได้ตลอดไปนะครับผมหกทับสัญญาส่งหกปีนะครับสัญญาสิบห้าปีนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับเก็บเงินสำเร็จนะครับตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุเลยนะครับผมก็มีเวลาอยู่ถึงเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับยังไงก็เก็บไว้พิจารณานะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ